สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องนิทานน้องใหม่ ขอคนละ1ไลค์1แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามารับฟัง รับชมไปพร้อมกันเลยค่ะ นิทานเรื่องงูเจ้าที่ นานมาแล้วณหมู่บ้านในชนบทแห่งหนึ่ง ยังมีชายที่ยากจนอยู่คนหนึ่ง ชื่อนายก้อน นายก้อนเป็นคนกำพร้า พ่อและแม่ ตายจากไปตั้งแต่นายก้อนนั้นยังเล็กๆ นายก้อนมีอาชีพทำสวน และหาของป่า เอาไปขายที่ตลาด พอมีเงินนำมาซื้อข้าวสาร และของใช้ที่จำเป็น รวมไปถึงปัจจัยสี่ในการดำรงชีวิต อยู่มาวันหนึ่ง ในขณะที่ฝนกำลังตกลงมาอย่างหนัก กระท่อมน้อยที่หลังคามุงด้วยหญ้านั้น และนำใบจากมาทำเป็นฝาผนัง กระท่อมน้อยของนายก้อนก็เกิดรั่วทำให้นายก้อนนั้นนอนไม่หลับ เพราะความหนาวเย็นจากละอองฝนที่สาดเข้ามาถึงข้างในกระท่อม นายก้อนลุกขึ้นหาที่หลบฝนทุกมุมของกระท่อม แต่หลังคาก็ยังรั่วเกือบทั่วทั้งบริเวณ ฝนเอ๋ย หยุดตกสักทีเถิดนะ คานี้ไม่รู้จะหลบไปทางไหนแล้ว นายก้อนลุกขึ้นนั่งเจ้าและพูดกับสายฝน อยู่กลางกระท่อมน้อย ท่ามกลางพายุและฝนที่กำลังตกกระหน่ำลงมาอย่างไม่ขาดสาย จนในที่สุด นายก้อนก็ได้หลับลงด้วยความเหนื่อยและง่วง ลูกเอ๋ย แม่ขอโทษเจ้าหลาย ที่แม่นั้นไม่มีเงิน ไม่มีทอง ให้กับเจ้าเหมือนลูกคนอื่นเขา แม่นั้นทิ้งให้ลูกลำบากอยู่คนเดียว โถลูกรักของแม่ พรุ่งนี้เจ้าจงไปที่วัดป่า และเจ้าจะเจอพระพุทธรูปที่ท้ายวัดในกลางป่านะลูกนะ ให้ลูกนั้นขุดลงไปใต้ฐานพระ นายกรสะดุ้งเฮือกก่อนจะลุกขึ้นนั่ง และทบทวนความฝัน นี่เราฝันไปหรือนี่ ชายหนุ่มเอามือขึ้นตบหน้าตัวเอง ก่อนจะนอนก่ายหน้าผากและหลับลงอีกครั้ง พอรุ่งเช้า นายกรก็ได้เตรียมจอบสะพายย่าม คาดผ้าขาวม้าเอาไว้ที่เอว และได้เดินมุ่งหน้าเข้าไปในป่า ตามความฝันที่ตนนั้นได้ฝันถึง และเมื่อมาถึงวัดป่า นายกรไม่รีรอ รีบลงมือขุดไปในใต้ฐานพระในทันที นายกรลงมือขุดอยู่นาน ก่อนที่จะพบกับไข่คล้ายไข่ไก่เป็นจำนวนหลายใบ จู่ๆ ก็มีงูจงอางชูคอ โผล่แม่เบี้ย นายกรผงะตกใจอย่างสุดขีด ทิ้งจอบในมือลง ก่อนจะพูดกับงูจงอางไปว่า แม่งูเอ๋ย ข้าไม่คิดทำร้ายเจ้าดอก นี่คงเป็นลูกๆของเจ้าสินะ ข้าไม่คิดทำร้ายลูกๆของเจ้าดอกนะ ข้ามีเพียงแต่เรื่อง ที่อยู่ในใจ ข้าต้องการรู้ว่าใต้ฐานพระแห่งนี้ มีอะไรกันแน่ แต่ช่างมันเถิดเรื่องของข้าเอาไว้ก่อน ขอให้พวกเจ้านั้นอยู่เป็นสุขเถิดนะข้าไม่รบกวนเจ้าแล้วข้าไปละ แล้วข้าจะมาใหม่ เมื่อวันเวลาสมควร พอนายก้อนพูดออกไปแบบนั้น งูจงอางตัวใหญ่ก็ได้เลื้อยหายไปในป่า นายก้อนจึงได้กลับมาที่บ้าน และยังหวนคิดถึงเรื่องที่แม่ของตนนั้นมาเข้าฝัน แต่ก็ต้องอดทนรอที่จะกลับไปขุดใต้ฐานพระดูอีกครั้ง หลายเดือนผ่านไป นายก้อนแน่ใจว่าไข่งูจงอางเหล่านั้น คงฟักเป็นตัวออกมาแล้ว นายก้อนจึงได้กลับเข้าไปเพื่อขุดดูใต้ฐานพระอีกครั้ง นายก้อนขุดลึกลงไปเรื่อยๆลึกลงไปจนเจอกับไข่หลายใบ แต่คราวนี้กลับไม่ใช่ไข่งูเหมือนคราวที่แล้ว แต่เป็นไข่ทองคำ ที่เหลืองอลามเป็นประกายเรืองรอง นายก้อนพนมมือขึ้นก่อนจะเก็บไข่ทองคำทั้งหมดนั้นใส่ในย่ามของตน ที่สะพายมาด้วย และหลังจากวันนั้น นายกรก็ได้นำไข่ทองคำไปขายที่ร้านขายทอง จึงได้นำเงินมาต่อเติมกระท่อมทำบ้านหลังใหม่ และนำเงินบางส่วน ไปทำบุญถวายที่วัด และข่าวเรื่องที่นายก้อนขุดเจอไข่ทองคำหลายใบนั้นก็ดังไปทั่ว ทำให้ชาวบ้านในละแวกนั้น และชาวบ้านต่างหมู่บ้าน พากันแห่เพื่อมาขุดดูไข่ทองคำ เพื่อหวังจะได้ไข่ทองคำและมีเงินมีทองร่ำรวยกลายเป็นเศรษฐีเหมือนนายก้อนบ้าง แต่ใครได้เข้ามาขุดก็ไม่มีใครออกไปได้สักคนราวกับว่าเอาชีวิตมาทิ้งไว้ที่ป่าแห่งนี้ เพราะว่างูจงอางกับลูกๆนั้น ขับไล่และไล่ฉกคนตายนับไม่ถ้วน จึงไม่มีใครสามารถรอดออกไปได้สักคน อยู่มาวันหนึ่ง ในขณะที่ชาวบ้านพากันยกพวกกันมาเกือบร้อย เพื่อหวังจะเผาทำลายงูเจ้าที่เสียให้สิ้นซาก จู่ๆก็มีงูจงอางแผ่แม่เบี้ยไล่ฉกคนกลุ่มเหล่านั้น ทุกคนต่างพากันวิ่งหนี แทบไม่คิดชีวิต งูจงอางเลื้อยตามมาติดๆไล่ฉกคนเหล่านั้นอย่างแค้นและอาฆาตอย่างหนัก จนแม่ชีตาทิพย์ที่ท่านนั้นกำลังบำเพ็ญกุศลอยู่ต้องออกมาช่วย พอเถอะโยม อย่าสร้างเวรก่อกรรมกันอีกเลยจงอโหสิกรรมให้กันเถิดนะ งูจงอางได้สงบลงก่อนที่จะเลื้อยหายเข้าไปในป่า จากการแผ่เมตตาและบุญกุศลที่แม่ชีนั้นได้แผ่ผลบุญให้ และหลังจากวันนั้น นายก้อนพร้อมชาวบ้านก็ได้พากันนำพระมาสวด เพื่อแผ่บุญกุศลและแผ่เมตตาให้กับงูเจ้าที่ ไปผุดไปเกิดในภพภูมิที่ดี และยังได้ตั้งศาลเป็นรูปปั้นงูและให้ประชาชนได้มากราบไหว้บูชา และหลังจากวันนั้นเป็นต้นมา ทุกคนในหมู่บ้านก็อยู่ด้วยกันอย่างสงบสุข ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตอีกเลย และนายก้อนก็ได้พบรักกับแก้ว ลูกพ่อค้าที่นายก้อนนั้นนำของป่าไปขายให้เป็นประจำ นายก้อนขอให้หลวงตาไปสู่ขอ และจัดงานแต่งงานให้ตามประเพณี และทั้งสองก็ช่วยกันเก็บเงินสร้างฐานะ และใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข พอมีโอกาส นายก้อนก็จะหมั่นเข้าวัดทำบุญอยู่เป็นประจำ จบแล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมและรับฟัง ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ